จะเป็นการนับรวมทั้ง3รอบนะคะ คะแนนขวัญใจมหาชนจะเป็นการนับรวมทั้ง3รอบนะคะซึ่งจะเป็นการ นับจากคะแนนจากดอกไม้นะคะที่สาวงามได้รับทั้ง3รอบรวมกันนะคะและใครที่ได้ช่อดอกไม้มากที่สุดนะคะก็จะถือว่าเป็นขวัญใจมหาชนของชาวอำเภอสมเด็จของเราค่ะ ดอกไม้ยังมีอีกเยอะนะคะสามารถที่จะมอบเป็นกำลังใจให้กับสาวงามได้นะคะ รอบนี้คือรอบสุดท้ายแล้วนะคะใกล้จะปิดรับแล้วนะคะสำหรับ การนับคะแนนนะคะในส่วนของรางวัลขวัญใจมหาชนนะคะ จะหมดเวลาแล้วนะคะเมื่อสาวงามท่านสุดท้ายเข้ามานั่ง บริเวณประจำตำแหน่งนะคะก็ เราจะปิดรับแล้วนะคะดอกไม้นะคะโค้งสุดท้ายแล้วค่ะ ท่านไหนที่จะได้ขวัญใจมหาชนนะคะรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะคะ ทุกท่านนะคะยังส่งแรงใจแรงเชียร์ได้อยู่นะคะ จะนับถอยหลังแล้วนะคะ ดอกไม้ยัง บริการอีกเยอะนะคะ ส่งแรงใจแรงเชียร์กันได้ค่ะ
แถมให้อีก3 นาทีก็แล้วกันนะครับ ท่านที่จะเชียร์เป็นดอกไม้ขึ้นมาเลยครับคณะกรรมการที่นับ ช่อดอกไม้จากคณะกรรมการตามลำดับหมายเลขเชิญเลยครับ เอารับแล้วก็ลงไปได้เลยนะครับไปบันทึกคะแนนได้เลยนะครับไม่ต้องรออยู่ทางด้านบน วันนี้ขอบคุณคณะทำงานนะครับจากเทศบาลตำบลสมเด็จ นะครับท่านอัชราลักษณ์สุวภักดิ์ให้ทีมงานจากเทศบาลสมเด็จมาเป็นผู้ช่วยในการดำเนินการในส่วนของการประกวดสาวงามชนเผ่าของเราในวันนี้ และก็ตอนนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับช่อดอกไม้นะครับสำหรับช่อดอกไม้ คุณหมอพงษ์พิทักษ์อยู่ไหนแล้วนี่ นะครับท่านผู้เกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับแล้วก็ในช่วงเวลานี้ เป็นช่วงที่ นางงามในหัวใจแต่ว่านางงามที่ตัดสินวันนี้คือนางงามสำหรับทุกๆคนนะครับที่ เข้าร่วมในการประกวดสาวงามชนเผ่าของ อำเภอสมเด็จของเรานะครับแล้วก็ในช่วงที่เรารอคะแนนของการ ประกวดสาวงามชนเผ่านั้นเราจะมอบรางวัลกิจกรรมต่างๆที่ เราได้จัดให้มีตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการประกวดขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง นะครับแล้วก็การประกวดนะครับ ส้มตำลีลาแล้วก็รวมถึงการเต้นแอโรบิกแล้วก็สุดท้ายก็คือสาวงามชนเผ่าของเราในวันนี้ เพราะในลำดับต่อไปนี้จะเป็นการมอบรางวัลรอคะแนนจาก คณะกรรมการผู้ทรงเกียรติสำหรับการประกวดสาวงามชนเผ่าในวันนี้ ขออนุญาตมอบตามลำดับดังต่อไปนี้ครับ
ค่ะรางวัลที่จะมอบนะคะเป็นประเภท โอเคค่ะ ประเภทแรกนะคะที่จะมอบรางวัลนะคะ เป็นการแข่งขันเต้นแอโรบิกนะคะจาก สำนักงานสาธารณสุขอำเภอสมเด็จนะคะ ซึ่งมีทั้งหมด 9 รางวัลนะคะซึ่ง ขอเรียนเชิญนะคะผู้มอบรางวัลนะคะท่านอัครเดชอัครเศรษฐังนะคะสาธารณสุขอำเภอสมเด็จค่ะ ขอเรียนเชิญเป็นเกียรติเป็นผู้มอบรางวัลในครั้งนี้ค่ะ
นะครับเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบสำหรับในส่วนของการเต้นแอโรบิก นะครับเรียนเชิญท่านอัธเดชอาคาเศรษฐทางท่านสาธารณสุขอำเภอสมเด็จ ให้เกียรติเป็นผู้มอบรางวัลนะครับซึ่งเราแจ้งผลการประกวดไปแล้วในช่วงบ่ายนะครับเพราะฉะนั้นก็เตรียมผู้รับรางวัลไว้ในช่วงเวลานี้ขออนุญาตเกียรติบัตรเดี๋ยวค่อยมอบทีหลังนะครับเอาทันอยู่ใช่ไหมโอเคครับผม โอเคครับผม เหลือเฉพาะรายการสุดท้ายค่อยรับทีหลังกันละกันเชิญครับ
เริ่มจากรางวัลชมเชยเลยนะคะ รางวัลชมเชยค่ะ รางวัลชมเชยทีมแรกนะคะ ทีมตำบลสมเด็จนะคะ เตรียมได้เลยนะคะลำดับต่อมานะคะ รางวัลชมเชย ทีมตำบลลำห้วยหลัวค่ะ
แต่ละตำบลนะครับเตรียมไว้เลยนะครับสำหรับการรับมอบรางวัลแต่ละประเภทสำหรับกิจกรรมใน งานรวมพลคนชนเผ่าของเรานะครับ
ค่ะ ทีมต่อไปนะคะที่ได้รับรางวัลชมเชยคือทีมตำบลหนองแวงค่ะ ทีมตำบลแซงบาดาลและทีมตำบลศรีสมเด็จค่ะ และก็ทีมตำบลมหาชัยค่ะ
เชิญครับ
ขอเรียนเชิญนะคะบนเวทีเลยนะคะ และท่านที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศ และรางวัลชนะเลิศก็เตรียมตัวด้วยนะคะ เพื่อที่จะมารับรางวัลในครั้งนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญนะคะ ผู้ที่จะมารับรางวัลด้วยนะคะ ตัวแทนจากทีมตำบลสมเด็จค่ะ ตัวแทนจากทีมตำบลลำห้วยหลัว ตัวแทนจากทีม ตำบลหนองแวงนะคะ ตัวแทนจากทีมแซงบาดาลนะคะ